ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองในเทศกาลกินเจนี้ <laughs> และวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆคนไปหาเงิน ยี่สิบแปด ล้านกันแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ขอเพียงแค่กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมก็ดีใจแล้ว เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 และเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะมีเจ้า dungeon อันนี้มานะครับ นี่เจ้าดันจินนี่อันนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราลงเนี่ยเราจะได้เจ้ากล่องตัวนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราจะคืออันนี้ แต่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นส่วนเสริม เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะได้ แต่มันก็อาจจะยากหน่อย <laughs> เอาจริงๆนะผมตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่ได้ได้ไม่เคยได้การ์ดตรงนี้เลยนะครับ เออหรือถ้าเกิดใครได้ก็มาขิงข่าตะไคร้กันได้นะครับ ก็ไอ้เจ้าดันอันนี้เนี่ยซึ่งมันจะแจกเจ้าหีบเกราะเลือกเองนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยบอกว่าเอาไปตีบวกอะไรพวกนี้เอาไปใส่เจาะรูอุปกรณ์ของเราเพื่อเราจะมาใส่กันแบบนี้ได้ไหม มันก็โอเคนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเพิ่มกำไรให้กับทุกๆคนนะครับ ซึ่งสมมุติเราเอาไปตีบวกกับเอ่ออย่างเช่นเสื้อแมงทองอะดูเสื้อแมงทองนะครับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น ถ้าเกิดเราเอาไปเจาะรูแบบไม่มีบวกนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ ซึ่งไอ้เจ้าเสื้อแมงทองนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูแบบนะครับ ก็คือแบบที่เมื่อเราเจาะรูมาแล้ว ก็คือบอกตรงๆเลยเป้าหมายของวันนี้เนี่ยก็คือเจาะรูแล้วเอามาขาย เออ เอามาขายให้ตัวรองไปดึง แต่วิธีการขายเนี่ยมันขายกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสื้อเจาะรูนะครับ เอาแม่งไม่มีขายอีกแบบบวกหนึ่งเฮ้ยไม่มีจริงเหรอ <laughs> แบบบวกหนึ่งแบบบวกหนึ่งแบบบวกหนึ่งแบบไม่มีออฟอะไม่มีเหรอ เฮ้ย ถ้าไม่มีนี่เจาะรูขายได้เลยนะเสื้อแมงทองนี่ เออ ให้ตัวเด็กมาดึงได้นะนี่ มีไหมมีไหมก็ราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ เนี่ยดูดิ เจาะรูแล้วเหลือสามล้านห้าดูดิ <laughs> ถ้าไม่ได้เจาะรูนี่ครับ ถ้าตามคำนวณผมก็จะประมาณสักเจ็ดล้านห้าอ่ะเต็มที่เลยได้เจ็ดล้านห้านะครับ ซึ่งมันก็ไม่คุ้มเนาะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอามาขายเนี่ย มัน มันมันได้แค่เจ็ดล้านห้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอามาเพิ่มทุนให้กับทุกๆคนก็สามารถเอาเสื้อตัวเนี้ยนี่นะครับ Legion Pet Armor ตัวนี้นั่นเองนะครับเราจะเอามาขายก็คือแค่มันไม่บวกแต่ดูดีราคาสองล้านแปดและซึ่งเท่าที่ผมดูนะก็คือตัวเนี้ยมันแพงที่สุดแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีเกาะอันไหนที่มันแพงกว่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยครับผมจะแนะนำเป็นเสื้อตัวนี้นะครับจะเอามาเจาะรูแล้วก็จะเอามาขายนะครับก็คือวิธีการขายเนี่ยเราจะเอามายัดออฟนะครับแต่วิธียัดออฟบางคนไม่มีไม่มีใบออฟเมลที่มันเอามาใส่เกาะได้ใช่ไหมวิธีนะครับมันก็จะมีประมาณว่าเราไปหาซื้อเสื้อไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันชื่ออะไรวะจะเดี๋ยวหาก่อนอ่ะนี่นะครับ Legion Armor Pet ไหนวะ Pet Armor นี่ <laughs> Pet Armor นะครับก็เราก็มาดูนะครับอันไหนที่มันมีออฟสี่อย่างเงี้ยเนี่ยเราก็มาประมูลแข่งกับเขาก็ได้เออเนี่ยก็ประมูลเนี่ยแล้วก็ไปแต่มันมันไอ้นี่เราจะต้องหาเจาะอะไรวะเขาเรียกว่าเอามาซ่อมเออเราจะต้องซ่อมมันอันนึงก่อนนะอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราหาอันอื่นเอออันที่มันราคาถูกๆแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยมีออฟสี่อย่างเงี้ยเราก็ซื้อมานะครับแล้วเราก็เอาวัตถุดิบสิบกล่องที่เราสะสมมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับใครที่สะสมมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วซึ่งดันนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดและเหลืออีกห้าวันมันก็จะหมดแต่ว่าเราได้สิบกล่องเลยถ้าเกิดเราสะสมมาโดยที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับทีนี้เมื่อเราได้สิบกล่องแล้วเนี่ยแล้วก็เอาวัตถุดิบสิบกล่องอันเนี้ยไปเปิดเอาอมอเพชรเมื่อกี้แล้วก็เอาไปเจาะรูไอ้เสื้อเมื่อกี้นี้ที่เราเรียกว่าไปซื้อมาเมื่อกี้เออก็คือเป็นวัตถุดิบต้นที่มันเป็นออฟซีอ่ะเพียงแค่นี้ครับเราก็เอาตัวรองมาดึงให้ได้แล้วเนี่ยก็คือมันมีเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับคนก็รู้และส่วนมากแต่ว่าใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับสูตรนี้นะครับก็ไปหาออฟสี่มาแต่ถ้าเกิดใครที่มีออฟเมลจาก dungeon ธนาเอาสะสมไว้เยอะๆเป็นใบออฟที่เรียกว่าใครที่สะสมมาเป็นใบเกาะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาใช้กันได้นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่เอามาใช้กันได้นะถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อวัตถุดิบต้นนะครับส่วนของผมนี่ก็เดี๋ยวจะใช้เหมือนกันเออจะใช้ใบออฟเมลนี่แหละผมมีเนาะพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวเพื่อเผื่อใครที่ยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการที่ผมเนี่ยกดกวาดมาแบบนี้ปั๊บนี่เราก็จะได้กล่องมาครบสิบแล้วใช่ไหมทีนี้เมื่อกล่องมันครบสิบเนี่ยมันจะต้องมีวัตถุดิบหนึ่งอันที่เราจะต้องหามาอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเจาะรูเราต้องใช้ทั้งหมดสิบตัวใช่ไหมเราก็ไปหาซื้อมาสักอันหนึ่งครับเออไปลองหรือถ้าเกิดใครที่ไม่อยากซื้อนะก็วิ่งไปคราฟเองนี่ไปคราฟเองก็ได้วิ่งไปดูนะครับอ่าใครที่ยังไม่รู้นะคนที่คราฟจะอยู่ตรงนี้ของเมืองพรนะครับแล้วก็เข้าไปคุยกับไอ้เจ้าคนนี้ได้เลยนี่สร้างอุปกรณ์นะแล้วก็ปิดอาชีพตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวบางทีมันมองไม่เห็นนะครับแล้วเราก็ลากไปหาเกาะเมื่อกี้นี้ไหนวะนี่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 เลเจียนอมอลอเลเจียนขโม อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะก็มาครับเจ้าตัวนี้แล้วก็อัพขั้นมันขึ้นไปให้มันเป็นเจ้าตัวนี้เออก็มันจะได้ทุนเงินเราไงเนี่ยผมมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะครับวันอันนี้มันก็แพงอยู่นะเนี่ยดูดิตั้งหลายแสนเนี่ยตั้งสองแสนนะครับเออทุนเงินเราได้อีกทีนี้เราก็อัพขั้นมันขึ้นไปอันนี้เราจะต้องซื้อใช่ไหมอ่าแสนหกเองซื้อไปเลยนะครับก็อัพขึ้นไปนะครับอันนี้มีอยู่แล้วอ่าก็ซื้อแค่วัตถุดิบที่เหลืออ่าก็ทำการ craft ขึ้นไปอันนี้ใช้กุญแจกุญแจแพงไหมกุญแจก็แสนเจ็ดสองอันก็เกือบสามแสนอยู่นะอ่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะใช้แล้วก็กดอันนี้ได้นี่ก็สามารถกด craft ขึ้นไปในราคาแสนห้า <laughs> แม่งก็ต้องซื้ออยู่ดีอ่ะก็ทุนเงินเราลงไปอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราจะเสียเงินโอ้โหอันนี้ไม่มีด้วยไม่มีใครขายในตลาดเอาชิบหายแล้วจะ craft ยังไงอะ Glitter Shell เนี่ยฮะแล้วมันไม่มีใครขายเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการที่หานี้หกสิบอัน Glitter Shell ใช่ไหมอ่ะวิธีการหานะครับไปที่ map มังกรเลยนะครับและเมื่อเรานะครับมาถึงเจ้า map ทะเลสาบอเวจีนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะนี่ทางซ้ายนะครับของ map ก็วิ่งมานี่ก็คือวิ่งมาตรงนี้นะครับหรือ warp มาตัวนี้แล้วก็เดินมานี่ก็ได้จะอยู่ตรงนี้นะครับให้เรามาคุยกับเจ้าตรงนี้แล้วก็ไหนวะนี่นี่นี่ร้านค้าอุปกรณ์แล้วเราก็เอามาแลกนะครับ Glitter Shell อันนี้ไม่ใช่นี่เราจะใช้อันเนี้ยที่เราหามาทุกวันทุกวันเนี่ยเอามาแลกนะครับหกสิบชิ้นอ่ะก็ใช้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเองนี่เพียงแค่นี้ครับก็สามารถ craft ได้แหละแล้วก็กลับไป craft นะครับอ่ะเมื่อเรามาถึงแล้วนะฮะก็มา craft นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีซื้อมาแบบเมื่อกี้แล้วก็ทำแบบผมต่อได้เลยนะก็สามารถ up level มันขึ้นไปนะครับไม่ต้องไป craft เพิ่มนะนี่ <laughs> อันนี้ก็คือมาให้ดูนะครับว่าที่ craft มันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถ up เวลมันขึ้นไปได้เลยนี่ได้วัตถุดิบต้นและทีนี้นะครับเราก็เอาตัวนี้มาเจาะรูโดยการเอากล่องอันนี้นะครับมาทั้งหมดสิบกล่องใช่ไหมสิบป่ะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นห้าเดี๋ยวหน้าแตกนะครับนี่ใช้สิบนะครับในการเจาะรูเราก็สามารถเปิดกล่องเมื่อกี้นี้ได้เลยสิบกล่องนะครับ Legend Pet อมอไหนวะเอาหายอ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้อาชีพทั้งหมดนี่กดตรงนี้นะทุกคนแล้วเราก็ลากหานะครับ Legend Pet อมออยู่ไหนนี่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 อยู่นี่นะครับเราก็สามารถเอาตัวนี้มาได้เลยนะครับจำนวนสิบกล่องนะครับเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นอะไรแวบๆกาแมนเพชรอุ๊ยอันนี้ก็แพงนะสองล้านสองเอออันนี้ก็แพงอยู่นะนี่แต่อันนี้ในราคาสองล้านแปดอันนี้ก็ได้อยู่ <laughs> สรุปเนี่ยอันเนี้ยแพงสุดแล้วเท่าที่ผมดูมานะครับใครที่มีตัวไหนที่มันแพงกว่าก็แนะนำเพื่อนกันได้นะแต่ของผมจะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับก็เราเปิดมาแล้วสิบเอ็ดใช่ไหมอ่าแล้วก็เจาะรูมันนะครับก็ไปเจาะรูอ่าเจาะรูปั๊บนี่เราก็จะได้เกาะมาแล้วนะครับอ่าเรามาดูนะครับว่าเมื่อเราเจาะรูมาแล้วเนี่ยเราจะขายได้จำนวนเท่าไหร่นี่ยี่สิบแปดล้านทุกคนถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะเสื้อแมงทองเมื่อกี้เท่าไหร่เจ็ดล้านห้าดูตัวนี้ยี่สิบแปดล้านต่างกันไหม ถึงจะโดนภาษีเข้าไปหน่อยแต่มันก็แพงอยู่ดีอ่ะดูดิราคาไม่ใช่ย่อยๆนะทีนี้ยี่สิบแปดล้านเราจะเอาไปให้ตัวลองระดึงยังไงเพราะว่ามันไม่ติดประมูลใช่ไหมติดหรือเปล่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงก็ทำการดูนะครับถ้าไม่ติดอ่ะนี่ไม่ติดนะครับเราก็ทำการตีบวกแม่งเลยครับก็ของผมนะครับจะตีขึ้นแค่บวกสี่ก็พอเพิ่มเพิ่มมูลค่ามันนิดหนึ่งไม่กล้าเสี่ยงครับถ้าเกิดใครที่แบบเอ่ออยากลุ้นดวงอ่ะเออคิดว่าดวงเราดีก็ตีขึ้นไปก็ได้แล้วเราก็ขายมันจะได้ราคาแพงขึ้นแต่ของผมจะขายแค่บวกสี่นี่แหละนะครับอันตรายเปลืองเงิน <laughs> ผมกลัวกับการตีบวกเกมนี้ไปแล้วนะครับนี่แล้วก็เอาใบออฟแมวมาใส่นะครับปั๊บเพียงแค่นี้ครับเราก็จะได้ออฟสี่มาแล้วแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีใบออฟแมวนะทำแบบผมได้นะครับนั่นก็คือไปหาวัตถุดิบต้นไม่ต้องไป craft นะก็หาวัตถุดิบต้นจากในตลาดที่มันมีออฟสี่อ่ะแล้วก็เอามาเจาะรูนะครับแล้วก็ขายพอจะนึกภาพออกไหมทุกคนเออน่าจะออกแหละ <laughs> ก็คือแบบที่ผมบอกนะครับหาออฟสี่ในตลาดพวกเนี้ยเออไอเสื้อเมื่อกี้มันชื่ออะไรวะนี่นะครับก็หาออฟสี่มาอันนึงก็คือเอาแบบที่ไม่ต้องเจาะรูนะถ้าเจาะรูมันจะกลายเป็นว่ามันเจาะอยู่แล้วไงเนี่ยหาอันที่มันยังไม่เจาะรูนะครับที่มันมีออฟสี่เนี่ยเห็นไหมเขาขายกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็ประมูลแข่งกับพวกเขาได้นะเนี่ยเออมีคนซื้อด้วยนะครับทีนี้เมื่อเราลงขายไปแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลงขายให้ดูเลยแล้วกันนะครับเปลี่ยนสลับเป็นพ่อค้าแป๊บอ่ะแล้วก็กดขายนี่เห็นไหมติดประมูลแล้วนะครับเราก็ทำการขายไปเลยนะครับ ทีนี้เมื่อติดประมูลแล้วเราก็ไปเอาตัวเด็กของเรานะครับที่เราสะสมเงินเอาไว้เนี่ยมาดึงเออแต่ถ้าเกิดเราที่ไม่มีตัวเด็กอ่ะเราจะทำยังไงให้มันออกก็คือต้องให้คนที่อยากจะได้ตัวนี้จริงๆมาซื้อซึ่งก็อาจจะยากหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันราคายี่สิบแปดล้านตัวเด็กวิ่งเล่นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วยี่สิบแปดล้าน พาตัวเด็กไปฟงไปฟาร์มเดี๋ยวก็ได้นะครับอันนี้ก็คือผมก็ได้มาบอกนะครับวิธีการหาเงินยี่สิบแปดล้านชิวๆเลยเห็นไหมเออถ้าเกิดใครที่เก็บเกาะเอาไว้เนี่ยซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยครับมันจะมีมาในทุกๆเดือนประมาณวันที่ยี่สิบของทุกๆเดือนไอ้กล่องตัวเนี้ยแต่ว่ามันจะมีมาแบบไม่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นอาทิตย์ที่แล้วก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเครื่องรองเท้าปะเออก็จะเป็นกล่องไม่เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีมาทุกเดือนนี่แหละก็สะสมกันได้นะครับมันจะมีสองอาทิตย์ใช่ไหมเออก็สามารถเก็บสะสมเอาไว้สองอาทิตย์ก็ครบสิบกล่องพอดีแล้วก็สามารถเอามาทำแบบนี้กันได้ซึ่งกล่องในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็อย่างเช่นเดือนต่อไปก็อาจจะเป็นรองเท้าบ้างอาจจะเป็นมือรองบ้างอาจจะเป็นเสื้อคลุมหรืออาจจะเป็นเครื่องประดับบ้างก็เราก็จะเอามาทำแบบนี้กันได้ทุกเดือนเดือนเลยนะครับก็อย่างเช่นถ้ามีรองเท้ามาใช่ไหมผมก็จะแนะนำเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำนะจะเป็นรองเท้าเจ้าตัวนี้ครับ Bunny Slipper นะฮะซึ่งรองเท้าอันเนี้ยเท่าที่ผมไล่ดูก็คือแพงและโคตรแพงเลยเนี่ยอันเนี้ยคือผมตั้งตัวได้เพราะรองเท้าอันนี้เลยนะครับโดยที่อ่ะอย่างเช่น rune boot ใช่ไหมบางคนบอก rune boot แพงดูดิลองสองล้านเก้าเจอรองเท้ากระต่ายเข้าไปนี่โอ้โหต่างกันคนละขั้วเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่มีอันไหนที่มันแพงกว่านี้เนี่ยก็สามารถแนะนำกันได้นะแต่ผมจะแนะนำเป็นรองเท้ากระต่ายนะครับอันต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นมือรองนะครับโหมดมือรองผมก็จะแนะนำเป็นโล่นี่โล่ไม้นะครับก็โล่ไม้อันนี้บอกเลยว่า ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่ามันแพงที่สุดและที่ผมไปไล่ดูมานะครับก็คูณไปอีกสิบใช่ไหมก็คือเจาะรูไปเราจะได้มาทั้งหมดยี่สิบสี่ล้านนะครับก็เนี่ยไล่ดูไปนะครับยี่สิบสี่ล้านอันนี้ก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่ามันก็อันนี้ก็จะแพงกว่านะก็เท่าที่ไล่ดูนะครับโล่ไม้อันเนี้ยแพงที่สุดและเอามาเจาะรูทำแบบนี้กันได้รวมไปถึงโหมดเสื้อคลุมนะครับโหมดเสื้อคลุมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับนี่อันนี้แพงที่สุดและก็สองล้านห้านะครับอันอื่นเนี่ยเท่าที่ไปไล่ดูมาก็คือมันมันมันถูกกว่าอันนี้เยอะเลยนะครับ ส่วนอันเนี้ยแพงที่สุดและอย่างเช่นนัตโตะถามว่ามันเอามาทำแบบนี้ได้ไหมทำได้แต่ดูดิราคา เราสามารถเอาอันเนี้ยไปให้ตัวรองดึงเพื่อได้ในราคายี่สิบห้าล้านนะครับใช่ไหมเออยี่สิบห้าล้านเลย <laughs> เอาไปให้ตัวรองดึงนะครับในราคาก็ยี่สิบห้าล้านถ้าโดนภาษีไปหน่อยก็น่าจะหักลงไปเยอะอยู่แต่ก็ได้เยอะอยู่นะครับ อย่างเช่นนัตโตะเนี้ยถ้าทำเงี้ยได้แค่สี่ล้านอย่างเงี้ยโอ้โหมันมันต่างกันคนละขั้วเลยนะครับแล้วก็ในบางอาทิตย์อาจจะมีเครื่องประดับมาซึ่งเครื่องประดับเนี่ยผมก็จะแนะนำนะครับเป็นเจ้า ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นลูกตุ้มนะฮะนี่อันนี้ ซึ่งลูกตุ้มอันเนี้ยบอกเลยว่ามันแพงมันใกล้ๆราคากับไอ้ถุงแดงแหละแล้วก็เลือกเอาแต่สำหรับผมผมจะแนะนำเป็นลูกตุ้มนี่ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับราคาลูกตุ้มเนี่ยจะอยู่ที่สองล้านเก้านะฮะดูดิแพงป่ะโอ้โหโคตรแพงเลยนะครับแล้วก็ถุงแดงนะครับเนี่ยจะอยู่ที่ราคาที่สองล้านเก้าเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต่างกันไม่มากก็อยู่ที่เราเลือกและเออเราจะเลือกอะไร <laughs> ก็มันมันแพงสุดแล้วนะครับถ้าที่ผมไปไล่ดูมานะครับก็คือราคาลูกตุ้มสามารถเอามาเจาะรูทำแบบนี้กันได้เช่นกันนะครับก็หาวัตถุดิบต้นมาหรือไม่ก็หาออฟเมลมาใส่มันแต่ถ้าเกิดไม่มีออฟเมลก็มาหาดึงในตลาดเอาเป็นวัตถุดิบต้นแล้วเราก็เจาะรูขายนะครับให้ตัวรองมาดึงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลนะครับโดยสรุปนะโหมดมือรองนะครับเอ้ยนี่ก็คือโหมดมือรองผมจะแนะนำเป็นเจ้าตัวโล่ไม้นะครับอันนี้ก็คือแพงแพงอยู่แพงแพงเลยแหละเออก็คือโล่ไม้นะครับส่วนเกราะนะครับผมจะแนะนำเป็นเจ้าตัวเสื้อตัวนี้ครับ Legion เอ่อ Legion Plate Armor เอออ่านผิดขออภัยด้วย <laughs> แล้วก็โหมดผ้าคลุมนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับนี่ ก็คือจะได้มาจากไอ้เจ้าตัวหมานะฮะใครที่อยากจะไปแบบไม่อยากจะไปหาในตลาดอยากจะแบบหาเองอ่ะก็มาตีเจ้า mini boss ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำที่ว่าจะเอากล่องมาแลกกับไม่แนะนำเนี่ยที่จะมาแบบเอามาหาจากตรงนี้ก็คืออย่างเช่นจินนี่มาแล้วเรามานั่งลงอันนี้อยู่มันเสียรอบเนี่ยครับควรจะไปลงกับจินนี่ให้หมดแล้วก็อาทิตย์อื่นก็เอามาลงหาวัตถุดิบต้นเอาไว้สักอันนึงก็ได้อันนี้สามารถทำได้นะ ก็คือมาหาจากตัวนี้ครับลง mini boss ตัวนี้นี่แล้วก็โหมดรองเท้าเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเจ้ารองเท้ากระต่ายตัวนี้เนี่ยนี่ก็คือจะแพงที่สุดและส่วนโหมดเครื่องประดับผมจะแนะนำเป็นเจ้าลูกตุ้มนะครับนี่ก็คือทั้งหมดที่มันจะมีมาในทุกๆเดือนนะครับบางคนบอกว่าลงคลิปช้าไปโอ้โหทำเกาะไปแล้วไปทำอันอื่นไปแล้วอ่ะมันก็ลงคลิปช้าไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครไม่ทันเดือนนี้ก็รอเป็นเดือนหน้าแล้วกัน week หน้าจะเป็นเอ่อกล่องอะไร เดี๋ยวเราก็เอาสามารถเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปสามารถทำกันได้นะครับ เราจะได้ไม่พลาด คือเหมือนกับว่าเกมเขาแจกมาแจกเงินมาให้เรามาได้ขนาดนี้เออก็อย่าอย่าพลาดกันนะฮะ ก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำกันได้ในเดือนต่อๆกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า